อันหลายคนตอนนี้คือกำลังเตรียมที่สิเปิดฤดูกาลเนาะครับก็มีการเปิดกลุ่มปิดไปแล้ว แต่ว่าบางคนว่าเข้ากลุ่มบ่ทันได้ว่าซั่นเดี๋ยวผมสิลองเบิ่งว่ามันสิมีปัญหาบ่ทุกคนผมปักหมุดไปแล้วนะครับลิงก์ที่ขายบัตรเปิดฤดูกาลปีที่ 9 ของหมอลำใจเกินร้อยผมปักหมุดไปแล้วด้วยครับลองกดเข้าไปเบิ่งนะฮะกดลิงก์ที่ปักหมุดเข้าไป หลายคนบอกเข้ากลุ่มบ่ได้นะครับไม่ใช่ มัน ระบบมันปกติอยู่ด้วยครับเพราะว่ามันก็เข้าได้ปกติอยู่เอาแบบนี้ สำหรับผู้ใดเข้ากลุ่มบ่ได้แม่นบ่ลองกดลิงก์ที่ผมปักหมุดเนี่ยแล้วก็ทักไปไหมนะครับโอน159 บาทเลขที่บัญชีมันก็สิขึ้นเลขที่บัญชีเดิมนั่นแหละก็คือบัญชีคู่ของแอนบอยนั่นแหละครับหรือบัญชี ไอ้พร้อมเพย์ก็ได้นะฮะเดี๋ยวมันจะมีเลขที่บัญชีขึ้น นะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดพี่ จันหอมจากเมเบิลค่ะฮอดเมืองไทยแล้วครับผม มันเข้ายากอีหลีครับบอสมันเป็นอย่างบุครับเพราะว่าเพจนี่บ่ได้ใส่โดนเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ที่เฮาไล่วันเกิดเฮาก็ใส่เพจ AV Story เข้าได้แล้วอ๋อครับครับผม แต่ผมก็บ่รู้มัน แอดมินเราก็เฮ็ดแบบเก่าของเราอยู่ แบบที่เคยเฮ็ดอยู่เอาเป็นว่าแบบนี้ เมื่อวานเข้าไม่ได้เลยค่ะ เอาเป็นว่าแบบนี้ครับผู้ใดเข้าบ่ได้ส่งข้อความมาเฟซส่วนตัวผมอันนี้บ่แม่นเฟซเด้อที่ผมไลฟ์อยู่นี่เป็นเพจ เฟซส่วนตัวผมเฟซบอยศิริชัยผู้ใดเข้าบ่ได้โอนเงินแล้ว ส่งสลิปไปเฟซส่วนตัวผมมื้อนี้ผมว่างเดี๋ยวผมสิดึงเข้า นะฮะหรือผู้ใด ลองอันดับแรกเลยนี่คือลองกดลิงก์ที่ปักหมุดเบิ่งก่อนวิธีเก่าเฮาก็คือกดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วก็มันก็สิมีเฮาก็ พิมพ์ลงไปว่าซื้อบัตรเปิดฤดูกาลจังซี่แม่นบ่มันสิมีหมายเลขขึ้นมาให้เฮาก็โอนแล้วที่นี่ก็ ส่งสลิปไปแอดมินแล้วก็สิส่งลิงก์มาเฮาก็กดเข้าร่วมนะครับ กดเข้าร่วมแล้วก็รออนุมัติเข้ากลุ่ม ลบ Messenger ลงใหม่แม่นครับ ทักเพจซื้อตั๋วได้ปกติแม่นเห็นบอกว่าแบบนั้นเฮาลอง ลบข้อความแชทประวัติที่เคยแชทนะครับเห็นบอกแบบนั้น ลบประวัติที่เคยแชท กับเพจซื้อตั๋วนะครับ เข้ายากมากรอบนี้โอ้ยขอโทษมากๆนะครับผมเมื่อเช้าเข้าเร็วมากไม่มีปัญหาอะไรเลยแม่นบ่ครับมันอาจจะเป็นที่บางคนก็ได้หรือว่ามันเป็นติดขัดในระบบของมันแบบใดบ่รู้แต่ว่า ผมก็เห็นไอ้หลายคนมันส่งสลิปมาเฟซส่วนตัวผมน้องผมก็เลยถามมาเห็นเพิ่นบอกว่ามันเข้ายากผมเลยโทรไปหาแอดมินแล้วก็ว่า ก็งงคือกันเพราะว่าก็เฮ็ดตามขั้นตอนของมันปกติ นะครับ อยากไปกาฬสินธุ์มากครับผม ถ้าใครยังเข้าไม่ได้นะครับผู้ใดยังเข้าบ่ทันได้หมายเลขบัญชีโอนและหมายเลขบัญชีเก่า ครับไม่ได้เลยลองแล้วค่ะ โอเค โอเคหมายเลขบัญชีเก่า ส่งไปเฟซส่วนตัวผมเนาะ มีสวัสดีค่ะกลับเมื่อวานแหละครับแม่นครับกลับมาฮอดเมื่อวานนี่ 2 ทุ่มของเมืองไทยนะครับกับ นอนอยู่บ้าน ปทุมกับ ผมกับบินจาก กรุงเทพมาลงร้อยเอ็ดนะฮะก็เดินทาง พีวิทย์กับอัธชัยมาหลับ เพิ่งเข้าได้วันนี้เมื่อวานเข้าไม่ได้โอ้ยผมต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับขอโทษหลายๆครับถ้าผู้ใดแบบบ่ได้ยี่หลีเนี่ยทักหาเฟซส่วนตัวผมเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ครับ เข้ายากมากรอบนี้มาสั่นเนาะ <laughs> ครับผม เข้าสู่โหมดการทำงานแล้วเข้าสู่โหมดการทำงานแล้วก็ลุยงาน มื้อนี้กับมือแรกเลย นะครับก็ทำปกติอยู่นะแต่บ่ได้จนว่าประวิตรมาดึงเข้าให้ ถึงเขาได้ครับผม ใครที่ เดี๋ยวเอาสิทักมาเฟซส่วนตัวผม ทักไปเฟซส่วนตัวผมเนาะง่ายๆเลย ทักไปเฟซส่วนตัวผมแล้วผมจะส่งสลิปให้แล้วผมจะส่งลิงก์ให้ คนเข้าไม่ได้เยอะเลยค่ะ มีมันนี่ พี่น้องสิได้เบิ่งกันบ่เนาะสิได้เห็นกันบ่เนาะบาดนี้ คนเข้าบ่ได้หลายอีหลีมันต้องเฮ็ดจั่งใดอะครับ เข้าได้ตั้งแต่เมื่อวานสวัสดีค่ะเข้าได้ตั้งแต่เมื่อวาน ของแม่พี่นิวดึงจึงเข้าได้อ๋อครับผม ทักมาเฟซส่วนตัวผมก็ได้ครับ มันเป็นอิหยังของมันดูพ่อใหญ่มาแกล้งเฮาบ่หรือว่าเฮาไปเฮ็ดแบบใด คือก็เฮ็ดปกติอยู่แนวมัน Facebook มันก็ของ เพิ่นเนาะบ่แม่นของเฮาเฮาก็เดาบ่ถูก ใจเย็นๆนะครับแต่ดีแล้วล่ะพี่น้องฟ้าวเข้ามันจังสิได้นี่ล่ะถ้ามันเข้าบ่ได้จังสิได้ มีวิธีจัดการกัน ซื้อตั๋วเปิดฤดูกาลกดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุด เข้าลำบากมาก เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ลองมาขายใน เพจบอยบ่ ไม่จังไหน โอนแล้วส่งสลิปไม่ได้ครับผม พี่นิวเราลองมาขายที่เพจบอยศิริชัยดูไหม เออ มันนั่นค้นเข่าบ่ได้หลายไหมตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ กำลังไลฟ์สด กำลังละ อืม อืม มันเหมือนกับเพจมันมีปัญหาจริงแหละเพจนั้นหรือเราจะไปขายที่เพจ AB Story มันเป็นอหย่างของมันวะ อืม อัน FC ส่วนมากก็ใจร้อนดิเพราะว่าปกติคือเคยเข้าแล้วเข้าได้เลยเนาะ อืม โอเคใครส่งสลิปไม่ได้ส่งไปที่เฟซส่วนตัวผมเดี๋ยวผมเปิดเฟซส่วนตัวผมให้เบิ้ง เดี๋ยวผมเปิดเฟซส่วนตัวผมให้ดูนะ ใครโอนแล้วหมายเลขบัญชีคือหมายเลขบัญชีเดิมเดี๋ยวโอเค โอเคมึงเจ้าเข่าเลยเด้อผมปักหมุนให้ไหมเนาะ บ่ต้องกดลิงก์ที่ปักหมุดก็ได้บาทนี้159 บาท โอนเงินไปธกส.เหรอ ทักไปเฟซส่วนตัวผมเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวผมเอาหมายเลขบัญชีปักหมุดให้ เปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยเห็นหมายเลขบัญชีแล้วใช่ไหมมันจะไม่มีลิงก์นะ